แนมไปในร้านสีเขียวปิดร้าน 2 ทุ่มกว่าเลย สบายดีท่านผู้ชม โอ้ย เอาพัดลมอันไปสากแบตก่อน สบายดียามค่ำพี่น้อง ไปสากให้ก่อน ไปหาอาบน้ำหาพักผ่อน มื้ออื่นเฮ็ดงานอีกติ
สบายดีพี่น้อง
ฮะ มื้ออื่นเฮ็ดอีกบ่อยู่แบกนะ
อ้าว
เฮ็ดอีกจักมื้อสิแล้วนะ ฮะ
เพิ่นเนี่ยสะอาด
อยู่ในผู้ ฮะ เฮ็ดอีกจักมื้อสิแล้ว
คิดสองคิด
เป็นถีดผู้ เมื่อแต่เช้าจนค่ำพี่น้อง 5 โมงจังได้มา บักดากับพี่น้องเอ้ยแจ้งข่าว บักดาบอกกินข้าวเบิดมื้อวันนี้ ดาดา โอ้ย สิตายแล้วดา อยู่ดีๆกันมันออกฮ้อนออกร้นพี่น้องมันฮ้อน ลงอาบแต่น้ำหนอง ดาเอ้ย บักหำเป็นหยังลูก
มันไม่น่าเสียบเลย
เฮ้อ ผู้เด้ผู้ หอยอยู่นะ ดำๆอยู่ในไสวะ สิมารีวิวภาพเก็บภาพบรรยากาศยามแลง
ดำมาเลยนะ
ยามค่ำพี่น้อง อันดำหั้นนะ อยู่ในสายอันดำหั้นน่ะ
อันนี้
มันอยู่ในไซส์น่ะ บ่ลอย
เออเซลล์บ่
สายดำเสียบพัดลมแม่ไปใส่ลอย สายดำเสียบพัดลมแม่เด้ สายดำเสียบพัดลม นี่สาย หันหน้าเฮ้ย โอ้ย มันบ่ได้เบิ่ง พี่ยังวะ นั่นนั่นนั่นก็ยังว่านั่นน่ะ ก็ยังว่าอยู่ในหันในหัน หายังบ่มีเห็น พันหมูหายพันหายคืน สวัสดีป้าลุงนะแม่ เฮาน่ะบ่ได้กางมุ้งพี่น้อง มีแต่กฐินกาง บ่ได้เอาหยังขึ้นมาท่านผู้ชม ประมาณนี้เนาะ มีแต่บ่ฮู้มื้อสิมาเฮ็ดพี่น้อง เนาะ นี่ก็เป็นโล่ง กลางคืนก็เปิดหน้าต่างนอนนั่นแหละพี่น้อง 7 คืนมื้ออื่นก็เอาธงลงแล้วพี่น้อง ธงยาม แต่อย่างอื่น 3 คืนคนลงเบิดแล้วท่านผู้ชม สิประมาณนี้ ปูสาด มื้อนะพี่น้อง 3 คืนเนาะ เฮาก็กู้สาดโลด เฮาก็ได้ แมงงอดแม่ไข่พี่น้องเอ้ย ป๊าด อยู่ในพื้นสาดนี่ แคมบ่อนนอนนี่ ตะกี้น่ะนอนเอาแต่ที่นอนน้อยนี้มาปูพี่น้อง แล้วเจ็บกระตูบัดนี้ มันอันน่ะ กะทิน่ะนอนเสื่อตัวพ่อพามนอนน่ะเด้ พ่อพามนอนผันน่ะเด้ อีหลอเห็นบ่ พ่อพามนอนพันดีหั่นเด้ พัดลมก็คนละเครื่องพี่น้อง เฮาเครื่องนี้ กฐินน่ะเครื่องนั่น เปิดหน้าต่างทั้งสองข้างพี่น้อง ทั้งหัวกับทั้งตีน ทั้งหัวกับทั้งลุ่ม อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศกลางคืนพี่น้อง 2 ทุ่มกว่า <coughs> สบายดีท่านผู้ชม หัวหยุ่งหัวหยองเลย หนาพี่น้องเอ้ย แดดเผา เฮ็ดมืดยืดอยู่ ร้านสีเขียวกับพี่น้องปิดละ ปิดเรียบร้อย โอ้ย เพื่อสิได้นอนพี่น้องเอ้ย เถียงนา ชมบรรยากาศยามค่ำคืนเงียบสงบพี่น้อง FC บอกว่า คือไปปลุกอยู่ใกล้ปราสาทแท้ คือบ่ย้าน บ่ได้ย้านนะพี่น้อง ตี 1หรือเที่ยงคืนน่ะ ลุกมาถ่ายเบาเนาะ เฮาก็มาถ่ายเบา ลางเทื่อก็เข้าห้องน้ำ ลางเทื่อก็บ่ได้เข้า โอ๊ย ตกซ้ำ ก็ลุกมาถ่ายเบา กลางคืนผู้เดียวพี่น้อง ดีแท็กน่ะนอนอยู่เถียงเนาะ นี่แหละผู้บ่าวพี่น้อง ลางเทื่อเพิ่นไปเล่น ลางเทื่อเพิ่นเว้าโทรศัพท์กับหมู่ บ่ได้ขึ้นนอนเฮือน มันก็นอน เขานอนห้องก็ได้พี่น้อง ต่อพัดลมเข้าไปเปิด บักดาก็ข้าวบ่กิน มื้อนี้บ่มีหยังกินพี่น้องเอ้ย นั่งเจ้า กินต้มมาม่าแต่บ่าย บ่ดะ ดาเอ้ย บักดาเป็นหยัง หึ โซ่อีแหละ โซ่บาดนี้บ่สิบ่ตายปะกันซะบ่ หึ โอ้ย บักเฒ่ามึงเอ้ย ยิ้มมึงด้วย ยิ้มให้ป้าลุงมึงดู หึ โอ๊ย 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 เอาสิ้นขาดข้องคออีจิโซ่ เป็นหยังคือบ่กินข้าว หึ ไปอิ่มหยังมา บ่ ข้าวบ่กินท้องแปรเลยเด้ ดาเอ้ย บรรยากาศยามค่ำคืน เฮ็ดหยังเฮ้ย ฮะ บ่ ส่องหาหยัง ฮะ ไฟเขาเยี่ยงหรือแสงอีหยัง มัน 3 ทุ่มแล้วได้นี่นะ ฮะ โอ๊ย หากะสิ 2 ทุ่มกว่า 3 ทุ่มมันสิมา ไฟบ่ได้เห็นแต่ไฟแสงคนขี้ลักหั้นแหละ มื้อนี้บ่ได้หดต้นไม้เลย มื้ออื่นสิหด เฮ้ย บ่ได้ตอนออกเฮ้ย ต้นบักหุ่งนี่เฮ้ย เฮ้ย ตอนมันบ่ มื้อสิมาตอนกลางคืน บ่ได้รีวิวบรรยากาศกลางคืนจักแต่โดนๆเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ก็จะประมาณนี้ วันนี้บ่ได้กินข้าวแลงพี่น้อง หลบไปหลบมาอยู่แถวเถียงนานี่ หำเอ้ย หาอาบน้ำได้ อย่าสกปรกแล้วได้ลูก เถียงนาก็สิหกจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าคนบ่ได้อยู่ มีแต่ดีแท็กอยู่ห้องทางใน นอนอยู่ห้องน้องสาว คันกินข้าวก็สิเอาสาดมาปูในนี้พี่น้อง น่ะ หมาเห่า โอ้ หมาเห่าอีกแล้ว ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
เจ้าคาจังกว่า
บ่ฮ้อนเด้อร้อย เข้ามานะฮ้อนวืดๆพี่น้อง คันเฮาได้ปูกระเบื้องกับเฮาได้ใส่เพดานน่ะแบบโอเคพี่น้อง มันสิบ่ฮ้อน เนี่ยฮ้อนวูดแล้วพี่น้อง ถ้าเฮาย่างออกไปนะ เย็นจ่อยเนาะ เฮาปูกระเบื้องขึ้น โอ้ย พี่น้องเอ้ย อุกเด้ มีกระเบื้องบาดนี้ มีกระเบื้องค่ะ บ่มีค่าปูพี่น้องเอ้ย ค่าปูก็กล่องละ 100 แนมเห็นแต่งัวในคอก งัวในคอกก็บ่เป็นราคา สิขายก็เฮ็ดบาปมัน มันเป็นหนี้ช่างมันก็บ่ไหวเด้อพี่น้อง มันเป็นบ่ได้เด้อ อ้าวหำ มึงมาเปิด MP3 ไว้บ่นี่นะ เป็นหนี้แม่ย่าก็บ่แฮงละ นี่เป็นหนี้ช่างอีก ไม่ไหว ไม่ไหว สีกระเบื้องกันเนาะ เงียบพี่น้อง เงียบสงบ มาลูกชายไปแฮ่งสิเงียบแล้วพี่น้องเอ้ย ลูกชายไปก็จักสิอยู่ได้จักมื้อจักเดือนเนาะ บ่ฮู้พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้อนาคตเลย บานออกอีกแล้วนะก็ได้ โพด <sighs> คันได้ห้องแอร์นี่ โอ้ พี่น้อง คือสินอนตื่นสวยเด้ มันเย็นกับมันมืด มันเย็นกับมันมืดพี่น้อง เนาะ มื้อนี้มารีวิวบรรยากาศยามค่ำคืนพี่น้อง อยู่โคกหนองนาบ้านสวนติดป่าช้า <coughs> FC ก็ถามเข้ามาอยู่เนาะพี่น้อง แต่บ่ได้ตอบ บางคลิปก็สิบ่ได้ตอบคอมเมนต์พี่น้อง บางคลิปก็ตอบเนาะ ขออภัยนำหลายๆ ที่ถามเข้ามา FC ก็ได้ คือกล้ามาอยู่ เถียงอยู่ใกล้ป่าช้า แต่กี้บ่าวบอยบ่มาอยู่แฮ่งเงียบเลยพี่น้องเอ้ย แนมไปมันสิเห็นมีแต่ป่าเท่านั้นนะ แล้วก็สองเฮือนหลัง สองหลัง หลังนี้ก็นี่ ฟากต้นม่วงไปนี่ก็ เขาบ่อยู่ เป็นเฮือนฮ้างพี่น้อง คือเฮือนเฮาอยู่บ้าน เขาไปอยู่ไฮ่อยู่นากับอยู่บ้านสีสว่างอีก เงียบพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่นมีอันนั้นก็ติดโซลาร์เซลล์ก็คือสิแบบหุ่งหูหุ่งตาไปกว่านี้อยู่พี่น้อง ค่อยๆ เฮ็ดไป อิหยังก็ได้ ค่อยๆ ค่อยๆ สร้าง ค่อยๆ สา ค่อยๆ พัฒนาเนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง โอ้ จะแม่นนอนมีความสุข ขาขึ้นห้างเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์คำติชมเด้อ อีหล่าก็ฝากช่องให้แม่มึงดูหะ ลุกมามึงดูหะ มากราบป้าลุงฝากช่องให้แม่มึงดูหะ จะว่าช่องแม่ยอดวิวดีบ่จัก คนติดตามบ่จัก ลุกมา ลุกมาเว้ามึงดูหะ ฝากช่องแม่เจ้สายแดกแหน่เด้อ อีลอยก็เว้าต่อไป เอาเว้า
ฝากช่องให้เจ้สายแดกเด้อป้าลุง ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดเบิ่งกดชมช่องแหน่เด้อ เวลาลงคลิป
ฝากกดเบิ่งกดชมช่องแหน่เด้อ กดเบิ่งทุกคลิปเลยเด้อที่เห็น
กดไลค์กดแชร์ป้าลุง
กดไลค์กดแชร์ป้าลุง สบายดีป้าลุง คลิปหน้าพ้อกันใหม่
ขอบคุณเด้อป้าลุง
ขอบคุณความเมนต์ความติชม
<laughs> โอ้ย อีเฒ่ามึงเอ้ย 10 กว่าปีเลย เอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า รีวิวบรรยากาศยามแลงๆ ว่าอยู่จั่งใดกินจั่งใดเนาะ ตั้งแต่อันนั้นมาก็บ่ได้รีวิวจักเทื่อพี่น้อง ตั้งแต่ว่าปลูกเฮือนเนาะ บ่ได้รีวิวยามกลางคืนว่าเฮ็ดจั่งใดอยู่จั่งใดเนาะ บางมื้อก็สิบ่ได้กินข้าวแลงพี่น้อง บางมื้อก็บ่มีแนวกิน ฮะ
เสื้อเจ้าคือเหม็นแท้
บางมื้อก็ต้มมาม่า เหม็นแหละ ของแนวบ่ได้ซักมันก็เหม็นตั๊ว สิซักก็เครื่องซักผ้าอยู่บ้านพุ้น ซักแต่เครื่องนุ่งก็พอแฮงแล้ว แขนจนขึ้นกล้าม มือจนด้าน ซักเครื่องนะ ซักอยู่คู่มื้อ จักคนตัว สามสี่คน มีแต่แม่ซักผู้เดียว เอาน้ำกินมากินด้วย ลาละ ลงไปเอาน้ำกินมากินด้วยล่ะ